สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรื่องของคุณลุงนะคะ ท่านหนึ่ง มาทำงานบ้านที่บ้านน้องคนนี้ประจำเลย ก็รับจ้างทั่วไปค่ะ ลุงอายุมากแล้วประมาณสัก80 90อะไรได้ละ แล้วก็เลี้ยงหลานตัวน้อยๆอยู่คนหนึ่ง วันหนึ่งคุณลุงแกก็ เศร้ามาก หนูก็เลยถามว่าคุณลุงเป็นอะไรบ้างอะไรยังไง ก็ลุงก็บอกเนี่ยมีหมายมาอันนึง เขาก็โชว์หมายมาให้ดูนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยบ้านลุงกำลังจะโดนยึดอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยอ่านดู แล้วก็ถามดู ก็ทราบว่าลูกสาวลุงอะค่ะ เขาแต่งงานมีสามี แล้วก็เขาก็เอาบ้านคุณลุงเนี่ยไปเข้าเพื่อจะกู้มาทำธุรกิจธุรกรรม แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวอะค่ะ ก็ไปหนีไปต่างประเทศแล้ว หย่ากับสามีแล้ว ประเด็นก็คือว่าเราจะช่วยอะไรลุงได้บ้าง ก็มาถามพี่น้อยนะคะ พี่น้อยก็ลุง ก็ต้องขายทรัพย์เพื่อชำระหนี้ธนาคารนะคะ ซึ่งอาจจะต่อรองได้เหลือเงินต้น คุณลุงก็เหลือเงินสักนิดสักหน่อย ไปเช่าที่ทำมาหากินที่ไหนก็ได้ เพราะว่าลุงก็อายุเยอะคนตัวคนเดียวนะคะ อาจจะได้มีส่วนต่าง เอาไปกินเอาไปใช้บ้างนะคะ ยังดีกว่าให้ยึดขายทอดตลาดไป ลุงก็ต้องโดนฟ้องขับไล่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่สนับสนุน ครั้นจะโอนทรัพย์ชำระหนี้คุณลุงก็ไม่เหลืออะไรเลย เคสนี้พี่น้อยแนะนำเลยว่าขอให้เอาทรัพย์เนี้ยไปขายแล้วก็ชำระหนี้แล้วก็เหลือเงินให้คุณลุงไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ก็ได้ค่ะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ มีใครมีชีวิตเหมือนคุณลุงใกล้ๆตัวเราบ้าง ก็แนะนำให้เอาไปแชร์ แล้วก็เอาไปบอกเขานะคะ หรือติดตามนะคะ แล้วก็ให้คุณลุงป้าคุณน้าคุณอาติดตามนะคะ ถามมาเพิ่มเติมได้ใน LINE แอดนี้นะคะ debtrefin ค่ะ